อากา็บสวัสดีทุกคนนะมื่อนี้ข้าพเจ้าจะมาแนะนําวิธีการอัดเสารเพลงเนะาะอ่าเฮ็ดเสารเพลงเฮ็ดคาราโอเกะเป็นไฟล์มิดีเนาะอ่าตัวนี้น่าจะบริสิทธิ์ไปเลยเนาะเพราะว่าข้าพเจ้ากับบูงูมืด่าฮูแต่เฮ็ดรวมๆเท่านั้นเนาะบูงูเออต้องเฮ็ดไปเทื่อแล้วบักเฮ็ดไปเทื่อแล้วอันนี้ข้าพเจ้าก็ยังบูฮูแลนะ้วเนาะเดี๋ยวศึกษาแล้วก็สิมาบอกให้ทุกคนได้ฮูนะ้เนาะเอาวิธีอัดเสารเบื้องต้นก็นให้เข้ามาตัวนี้ก่อนเนาะอ่านี่ตัวนี้เนาะปุ่มตัวนี้ อ๋าปุ่มตัวนี้ปุ๊บจะมีไฟแม๊ปแ๊ปแม๊ปเยอะเนาะเมืม่มอหน้า <c oughs> จอก,ก็สิขึ้นแบบนี้โอเคแล้วก็ถ้าคนเปิดจังหวะเนาะมันก็จะขึ้นเลยเนาะเดี๋ยวเขาจะจองจะอัดึงกดจับคอเลยเนาะปุ๊บนี่มันจะอัดเลยตอนนี้นี่มันจะอัดแล้ว ยุดเนาะกดตัวนี้เลยปึ๊บก็สองปุ่มนี้พร้อมกันเนาะกดเสียบออกมาได้ยินแล้วเนาะลอ,ลองฟังลองฟังบ้งอ่าโอเคเนาะแล้วกับวิธีหา,าเา่เจะเล่นเสียงอื่นใส่ฮนะากดเสียบฮาเซฟตัวนี้ก่อนเนาะวิธีเสียก็คือกดปุ่มนี้ กับปุ่มนี้เนาะพร้อมกันส,สองปุ่มนี้เด้อกดพร้อมกันเนาะปึ๊บอ่าเซฟเนาะปึ๊บเซฟตั้งซื้อเนาะเล็กแปดหึงอ่าตัวน,นี้กำลังเซฟเนาะแลาหลังจากเสียบแล้วเนาะให้เข้ามาตัวนี้เนาะตัวที่หนึ่งอยู่เบื้องปึ๊บแท็บเข้าไปหา ในเครื่องเนาะปึ๊บอ่าแล้วก็เลือกซาวต่อเห็ุเมื่อกี้เนาะตัวนี้โปแมนตัวนี้กับโปเมนเนาะอ่าอยู่นี่เนาะเอะไรซาวแล้วเนาะ,ะไปไปไวหน่อยนึง <c ười> ใครว่เข้าใจก็ถามเอาเนาะถามคอมเมนต์ถามอะไรแล้วก็วิธีจะอดัดเสียงตัวที่หนึ่งเนาะจะเป็นเสียงอันนี้เนาะเสียงนะแล้วก็ กดปุ่มตัวนี้คือเกาเนาะปุ่มอัดสานี่แต่กดค้างไว้เนาะปุ๊บกดค้างไว้แล้วให้มากดเซตเล็กนึงทางทางเทิงเนาะอ่าปุ๊บนี่มันก็จะเป็นแบบนี้้เคนกดเปิดซาวเนาะคือตัวนี้นี่กดเปิดไฟแบบนี่กดเลยปุ๊บแล้วมาสโลเนาะนี่อือขอให แล้วเนาะก็เซฟก่อนเนาะคือต่อเมื่อกี้เนาะกดปุ่มนี้ปุ๊บเซฟแล้วก็เซฟเนานะนนะปุ๊บเซฟนะทับเลยปุ๊บหลังจากเซฟแล้วเนาะให้กลับไปเอาซาวตัวเมื่อกี้เนาะขอเซฟไว้ตัวนี้เนาะกดฟังบ้างอ่าได้แล้ว ทีเซฟต่อไปเนาะก็กดปุ่มตัวนี้ค้างไว้คือเกาเนาะแล้วก็บบันี้กดเลขกสองเนาะเลขกสองตัวถึงปึ๊บอ่ากดเปิดสาวเลยเนาะโอเคให้ทุกคนเตรียมเสียงบทไว้เนาะ กดยุดเนาะ,ะจากเซฟแบบเก่าปุ๊บอ่าจากเซฟแล้วเนาะให้เอาเสียงต่อไปเนาะเสียงกีตาร์เนาะเหตุคือเก่าเนะกดตัวนี้ค้างไว้ปุ๊บวันี้มากดเซเล็กสามป้าไปกดเปิดซาวเลยเนาะปุ๊บอ่า แล้วแล้วเนาะเซฟปึ๊บอืมเซฟเนาะปึ๊บปึ๊บเอาแล้วเนาะลองเข้าไปฟังเบิ่งเนาะปึ๊บ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็มัดเพียงเท่านี้นะใครบอเข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้เนาะ,ะเดี๋ยวการเปลี่ยนเสียงกองอยู่ในซาวหรือว่าการเปลี่ยนเสียงต่างๆเนาะะเดี๋ยวเาสิคันมีคนขอมาเขาก็จะจัดให้นะเนาะจะคงยังเพิ่มเติมก็กสามารถขอมาได้เนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากไลค์ฝากแชร์เนาะขอบใจหลาย,ายนะๆ